สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะชาวกรกฎคือผู้ที่เกิด 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึง 31 สิงหาคม 2566 ค่ะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เราจะเปิดไพ่นำดวงจากไพ่ Romance Angel พลังงานไพ่นางฟ้า Romance Angel จะบอกเรื่องราวอะไรแก่ชาวราศีกรกฎนะคะ ขอพลังงานไพ่มา2ใบเลยค่ะ Passion นะคะ มีความรู้สึกดึงดูดเข้าหาการมี passion ต่อกันนะคะ ปล่อยให้หัวใจของคุณน่ะจิตวิญญาณของคุณเรียกร้องความสุขความอะไรก็ตามแหละทำไปเถอะอะไรประมาณนี้นะปล่อยให้ความหลงไหลของคุณ ทำตามหัวใจไพ่น่าจะแปลงั้นนะคะ Allow your heart and soul to sing with joy พลังงานอีกใบค่ะ Express your love นี่ไงความรักนะคะ ใช่เลยนี่แหละ จะเข้ามาแบบรวดเร็วเลยนะคะ มองไปที่ดวงตาก็จะรู้ว่าคนนี้เขาต้องการคุณค่ะ โอเคเรามาต่อด้วยไพ่ Oracle นะคะ ดวงความรักชาวกรกฎคนมีคู่ก่อนขอพลังงานไพ่จากไพ่ Oracle ค่ะ อ๋อถูกตีกลางหัวใจเลยเหรอ เหมือนเจ็บปวดอยู่นะแต่ว่าก็มีไพ่แห่งการแบบ การขอปรับ ขอโทษอาจารย์มองอย่างนี้นะการยื่นเหรียญแล้วก็ลูกกิ้งก่าที่มันสามารถเปลี่ยนสีได้มันคือการปรับนะการปรับแล้วมีคนถือช่อดอกไม้ ซ่อนไว้ข้างหลัง <laughs> นะกำลังที่จะ นำดอกกุหลาบ มาขอโทษคุณ จากที่เขาทำร้ายจิตใจคุณเนี่ยไพ่จะอ่านประมาณนี้นะจะมีการปรับการขอโทษนะ พลังงานไพ่บอกว่าอย่างนั้น ความถูกต้องจะต้องเกิดขึ้นนะคะเนี่ยการเปิดใจนะคะพลังงานไพ่บอกงี้ว่าพวกคุณมีปัญหากันอยู่แน่นอน แต่จะต้องมีการปรับความเข้าใจกันอีกครั้งจะต้องได้คุยได้เปิดใจกันค่ะ นะคะโอเคเรามาดู ความคิดความรู้สึกของเขาอีกครั้งนะคนคนนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยเขาทำอะไรอยู่เขาคิดยังไงกับชาวกรกฎ โอ้เขาเจ็บปวดเหมือนกันค่ะเขาทุกข์ใจมากเลยอ่ะ นะคะเหมือนกับเขาได้ ขับไสไล่ส่งคุณออกไปจากชีวิตเขาอ่ะเขาอาจจะใช้ คำพูดหรืออะไรที่มันแบบ แรงอ่ะอาจารย์มองมั้ยคนนี้เขาโดนใบแดงถูกไล่ออกจากสนามก็เหมือนกับ เขาใช้คำพูดแบบเหมือนกับ ให้คุณออกไปจากชีวิตเขาอ่ะประมาณนั้นนะเขาตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาผิด เขาเจ็บปวดเขาทรมานนะคะ ปัญหาต่างๆที่มันเหมือน คลื่นน่ะนะคะมันปั่นป่วนในหัวใจเขามากเลยตอนนี้นะคะ ปั่นป่วนมากเนี่ยเขาก็คอยแอบมองคุณนะ ส่องคุณน่ะ เขาแอบส่องคุณอยู่นะส่องทางเฟซทางอะไรก็ว่าไป เขาคอย เขาเรียกว่าอะไรสะกดรอยตามคุณก็ได้ไพ่ใบนี้นะนี่ไง เขาอยากที่จะ กลับมารักคุณกลับมาขอความรักกลับมาแบบ รักมากๆอะไรไม่อยากเสียคุณไปอีกแล้วที่ผ่านมาด้วยอารมณ์ทำไปแบบ พลั้งเผลออะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะพูดอย่างนั้นเนาะ แล้วแต่แล้วก็พอผิดไปแล้วก็กำลังพยายามที่จะเต็มที่ที่จะต้องทำให้คุณเนี่ยกลับมารักเขาให้ได้ ถ้าเป็นคนเป็นครอบครัวด้วยกันก็กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งแหละไพ่ใบนี้นะ โอเคแล้วตัวคุณล่ะชาวกรกฎคุณให้อภัยเขาไหม คุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่าถามใจคุณเองจากไพ่เนาะบางทีคนเราก็ไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองได้นะ ไพ่ก็จะเป็นไกด์ไลน์ได้นะคะ ความรู้สึกของคุณเหรอคุณก็ยังรักเขาแหละ ยังลุ่มหลงยังต้องการก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนี่ไงอยากเริ่มต้นกันใหม่อยู่ดีแหละคุณยังให้โอกาสเขาแน่นอน ยังคิดถึงอดีตความรักความรู้สึกที่ดีๆต่อกันค่ะกรกฎยังรักถึงแม้คุณจะเจ็บปวดถึงแม้ว่า มีดแทงที่มือทะลุแล้ว มีลักษณะความเจ็บปวดอะไม่ต้องพากไปมากกว่านี้หรอกเนาะแปลว่าความเจ็บปวดก็แล้วกันแม้ว่าจะเจอความเจ็บปวดอย่างมาก แต่คุณก็อดทนเนี่ย คุณให้อภัยคุณใช้ ธรรมะใช้ จิตวิญญาณที่สูงส่งของคุณมากๆเลยอะนะคุณให้อภัยเขาค่ะโอเคเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นค่ะ ไพ่ใบนี้อาจจะแปลว่าข้อมูลข่าวสารก็ได้สิ่งที่มีปัญหาอยู่เพราะภาพปิดตาอยู่นะคะ ในที่สุดแล้วก็ มาลงเอยกันละค่ะไม่ว่าอะไรก็ตามเสื้อแดงกับเหลืองหรือความคิดที่แตกต่างความรักเนี่ยอาจจะเป็นเพศเดียวกันหรือ ชายหญิง หญิงหญิงชายชายอะไรก็แล้วแต่เนาะ สามารถที่จะกลับมา เปิดใจกันอีกครั้งค่ะ พวกคุณจะให้อภัยกันนะคะ การปล่อยวางกับสิ่งที่มัน เป็นเรื่องราวที่เจ็บปวดเนี่ยจะต้องปล่อยวางไปนะคะเนี่ยค่ะการ balance การปรับนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเกิดความสุขเมื่อทำใจได้นะคะเมื่อทำใจได้และคิดถึงว่านะคะ เขาเรียกว่าอะไรอนาคตที่จะมีร่วมกันเป้าหมายที่พวกคุณมีร่วมกันมันจะทำให้ พวกคุณกลับมาคบกันได้ค่ะไพ่บอกว่าอย่างนั้นโอเค อาจารย์ขอดูจากไพ่ชุดนี้อีกครั้งในสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ การเริ่มต้นกันใหม่นะคะ The Magician นะ and the Mirror เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระจกก็ได้นะอาจารย์มองการเริ่มต้นอาจจะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ช่วยให้พวกคุณกลับมา ช่วยให้พวกคุณเห็นข้อเท็จจริงการส่องผ่านกระจกอะเห็น ว่าจริงๆแล้วอะเขาก็ไม่ได้ เขาเรียกว่า เขาไม่ได้เลวร้าย คนคนนั้นอาจคิดว่าเฮ้ย จริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดนะคุณก็มีดีมากมายอะไรประมาณนี้นะ ไพ่ก็อาจจะบอกอย่างนั้นนะคะอีกใบค่ะเนี่ยไง เขาก็อยากที่จะดูแลคุณ caring connection อยากเชื่อมสัมพันธ์อยากที่จะเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งนะคะVictory ชัยชนะความสำเร็จนะคะก็คืออยากเอาชนะใจคุณอยากที่จะให้คุณน่ะ มองเห็นความรู้สึก ลึกๆว่าเขารักคุณจริงนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะโอเคมาต่อด้วยไพ่ Key of the Love ข้อความจากเขาอีกครั้งจากไพ่ Key of the Love เขาอยากบอกอะไรอีกนะคะ ความเป็นอิสระนะคะการรักกันเนี่ยจะต้องให้อิสระต่อกันก็เหมือนกับ เขาอยากจะบอกว่าเขาจะไม่บังคับจิตใจคุณไม่ control คุณอะไรทั้งสิ้นคุณต้องการจะเลือกทางไหนก็เลือกได้นะคะ ไม่ต้องสับสนอีกต่อไปละต่อไปนี้ก็คือ คุณคิดอะไรคุณต้องการอะไรเขาจะตามใจคุณนั่นเองนี่ก็คือสิ่งที่ คนเนี้ยเขาอยากจะบอกชาวกรกฎนะคะโอเคเรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ ดวงคนโสดชาวกรกฎนะคะ พลังงานไพ่อาจจะอ่านอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตไปด้วยกันเลยนะคะ The Chariot เก้าดาบ ราชาเหรียญ Temperance The Sun พลังงานของคนโสดนะคะอาจารย์มองไพ่เก้าดาบก็อาจจะเป็นความเจ็บปวด ความรู้สึกว่าเหมือนฝันร้ายมันได้ผ่านไปแล้วล่ะค่ะอาจารย์มองไพ่ The Chariot แปลว่าคุณเข้มแข็งละ มันเป็นประสบการณ์หรือบทเรียนราคาแพงของคุณที่อาจจะเหมือนกับได้ทุ่มเทความรักความ ภักดีกับใครบางคนไปมากมายแต่แล้วมันได้กลับมาคือ มันไม่คุ้มค่านั่นเองนะคะในที่สุดแล้ว คนโสดก็รู้แล้วว่าชีวิตต้องทำอย่างไรความเข้มแข็งนะคะ The Chariot ความ สำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยความมีชื่อเสียงในสังคมเนี่ย อาจารย์มองเลยกรกฎโสดคนโสดคุณทำได้ละคุณจะเหมือนกับสำเร็จในเรื่องของ หน้าที่การงานการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งการมีชื่อเสียงการมีฐานะที่มั่งคั่ง คุณสามารถที่จะทำได้นะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะแล้วยังไงอีก คุณจะมีคนที่ถูกใจเข้ามาไหมจริงๆแล้วในเมื่อคุณสร้างตัวคุณเองได้ตามเป้าหมายที่คุณต้องการแล้วนะคะ มีใครเข้ามาหาคนโสดกรกฎไหมราชินีเหรียญ ไพ่พระสังฆราช ไพ่เดอะมูน ไพ่แปดดาบ ไพ่เด็กถือเหรียญโอเคมีคนเข้ามาล่ะค่ะไพ่ราชินีเหรียญอาจจะเป็นชาว ธาตุดินนะ พฤษภด้วย ชาวธาตุดินก็คือพฤษภกันมังกรเข้ามาก็ได้หรือก็เป็นชาวธาตุน้ำก็ได้เดอะมูนนะคะ ราศีมีนเข้ามานะคะแต่ว่า คนโสดก็ไม่ใช่ว่าจะเปิดใจแล้วจะรักใครง่ายๆนะเข้ามาคือคุย แต่คุณจะค่อนข้าง ไตร่ตรองแล้วก็ระมัดระวังอย่างมากเลยค่ะ นะคะ ก็คือน่าจะคุยแบบเชิงเพื่อนขอเวลาศึกษายาวๆไปเลยอ่ะ ไม่ได้ว่าปิดกั้นตัวเองนะ แต่ก็ไม่ได้ว่าจะให้ใจใครง่ายๆจึงขอศึกษาดูใจนะคะไพ่ Page of Pentacles นะคะปักนี้จึงแปลว่าแค่คนเข้ามาคุยค่ะก็ดูกันไปก่อนกันแล้วกันนะคะคนโสดนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านชาวกรกฎและท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ